ขอที่ท้ายเราขอที่ไออธิบายไปนี่คือทีมงานที่มาดูแทน อัด รายการทีวีวันนี้นะครับ นี่คือ ตำรวจครับ ตำรวจก็มา นี่ก็ตำรวจครับนี่ก็ลูกตำรวจนี่คุณยายครับ นี่คิวครับ นี่แม่คิวครับ โอ้นี่คุณพ่อก็มาเลยครับโอ้โค้ชก็มาเลยครับในเบอร์สิบห้าโค้ชนะครับโค้ชคนแรกของไอ้เบนซ์นะครับ
ไม่เห็นมันเหมือนพ่อเลยเบนซ์
หยุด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 โอ้นี่มาครับคุณแม่เขาครับคุณแม่น้องแทน วันนี้คุณแม่น้องแทนรู้สึกหน้าใหญ่เกินไปนะมั้งนี่นะครับโอ้โห นี่ครับทีมงานถ่ายนะครับ วันนี้พี่แทนออกทีวีเอมอนคิดว่าไงครับ อยากบอกพี่แทนอะไรบ้างครับ
โอ้ยที่หนึ่ง
ฮะ
ได้ที่หนึ่ง
<laughs>
ไปถ่ายใกล้ๆไหม
น้องคนนี้นะครับในใกล้ๆนะครับ แล้วเดินเดิน เดิน เดินเดินเสร็จปุ๊บ พักรองเท้าแล้วก็ยิงปุ้งเข้าประตู บอกเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยเก่งมากตัวแค่เนี้ย โอ้แต่ความสามารถเนี่ยล้นหลามข้าวหลามหนองมนมากๆเลยแล้วตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราก็อยู่ที่นี่แล้วเห็นไหม แล้วก็นัดน้องเขาไว้แล้วด้วยไม่รู้ว่าน้องเขามาแล้วหรือยังแต่ผมเชื่อครับว่าวันนี้เขาต้องมีการต้อนรับอย่างดีมาก แต่เดี๋ยวถึงเวลานัดหรือยังถึงแล้วไปหาน้องเขาดีกว่าไป ย
ายรู้สึกเป็นไงครับวันนี้ที่หลานได้ออกทีวีครับ
พูดไปให้
ไปท้ายพูดใครทั้งคน
<laughs>
เดาะโชว์อ่ะ
สี่ห้าที
สี่
ห้าทีลูก
เดาะโชว์ที่เหมือนเราทำ
อ่าเดาะโชว์เดาะโชว์ลูกเดาะโชว์ถือบอลแล้วบอกว่า ไม่ต้องบอก
เดาะด้านนี้ไม่ต้องจับเดาะขึ้นมาแล้วเดาะเลยดีดขึ้นมาเดาะซ้ายสองขวาสองประมาณสักสิบทีแล้วก็เอาขึ้นมา
ห้าทีพอ
ไม่ที่แม่บอก
สี่สามสอง
เลี้ยงเลี้ยง
ไม่แล้วให้เขาเล่นกับพี่ดูนะ
เลี้ยงบอลใช่ไหม เออให้น้องให้น้องเล่นก่อนนะแล้วพี่บอลเดินเข้ามา
เอาให้น้องดอดอบอลอยู่แล้วพิธีกรเดินเข้ามา
เอออย่างนี้ดีกว่า เลี้ยงเลี้ยงบอลล
เดี๋ยวพี่เขาจะถามว่าชื่ออะไรแล้วค่อยตอบ โอเคปะ จูนไหมจำได้ปะ
เฮ้ยสบาย
ได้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 
จำได้ไหม พี่เขาเล่นพี่เขาเล่น
จำได้จำได้ก็บ้าแล้ว
เดินไปปุ๊บเฮ้ยพี่ทำไรอ่ะไปไปไปเล่นที่อื่นไปเล่นอย่างเงี้ย
อืม
โอเคไหม
เดี๋ยวเล่นให้ดู
เออเดี๋ยวเล่นให้ดู
เออเดี๋ยวให้ดู
อืม โอเค
เดี๋ยวพี่ หนูรู้จักโดมปกรณ์ลำไหมลูก พี่เหรอ พี่กับโดมอ่ะชิดซ้าย ฮะ อันนี้แล้วแต่พี่ออสอ่ะทางไหนอ่ะ พี่รถตามไม่ติดเลย ชุบชุบโอ้โหโอ้โหนี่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  นี่นี่นี่โอ้โหซับสปอนสปอนสปอน
พี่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 เล่นอะไร
เล่นบอลครับ
เดี๋ยวผมเล่นนะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมทางบ้านครับผมโดน เด็ก ตัวกระเปียกนิดเดียวสอนบอลเดี๋ยวแป๊บนึง บอกได้เลยว่าวันนี้พี่จะมาหาอาจารย์พี่อาจารย์พี่เนี่ยอยู่ในคลิป เขาบอกว่าเขาเดาะบอลเก่งมากชื่อน้องแทนอยู่แถวนี้ไหมฮะ น้องแทนรู้จักไหม
ชื่ออะไรนะ
เอาล่ะน้องแทนโอ้น้องแทนโอ้โหนี่ไงคุณผู้ชมครับเด็กอายุสิบขวบน้องแทน แนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผม ผมชื่อเด็กชายธนาเดชกล้าครับชื่อเล่นชื่อแทนครับ
นี่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบขวบครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
เรียนอยู่ประภัสสรวิทยาครับ
นี่ชั้นอะไรครับ
ชั้นป ห้า ครับ
ไม่พี่ถามชั้นบนหรือชั้นล่าง
ชั้นชั้นล่าง
อ๋อชั้นล่างอ่ะโอเคนะฮะอยู่ป ห้า น้องแทนโอ้พี่เห็นในคลิปน้องเดาะบอลได้เก่งมาก เดาะบอลนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วครับน้องแทนครับ
อายุเก้าขวบ
เก้าขวบเหรอ
ครับ
ตอนนี้สิบขวบ
ครับ
ทำไมถึงชื่นชอบ เพราะอะไร
คือมีพี่ชายคนหนึ่งครับเขา
อืม
เล่นบอลให้ทีมชาติไทยแล้วทีมชาติไทยเขาดึงตัวไปเล่นผมก็เลยชอบพี่เขาเลยเล่นตาม
ครับ เหรอชอบคนนั้นชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อเบนครับชื่อเด็กชื่อณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับ
อ๋อก็เลยชอบเขาก็เลยเล่นตามเขา
ครับ
เนาะนะฮะเล่นบอลนี่คือชอบเล่นบอลรองหรือเล่นบอลต่อครับ
เล่นบอลต่อครับ
อ๋อเล่นบอลต่อนะฮะบางทีก็ต่อปอปอทักษะการเล่นบอลใช่ไหมวันนี้จะมาโชว์อะไรให้พี่ดู
โชว์ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอ้อมไปแล้วก็จะเจาะวิ่งแล้วก็ยิงครับ
เดาะเลี้ยงอ้อม
เลี้ยงอ้อมกลวยไป
กรวยไป
ครับ
แล้วเดาะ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 
แล้วก็
พอยิงปุ๊บเข้าโกเลย
ครับ
เอางั้นเลยเหรอ
ครับ
สักกี่ลูกดี
ห้าลูกได้
ห้าลูกได้
ครับ
จับมือ คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปดูน้องๆกันดีกว่าน้องเขาทำได้หรือเปล่าไป อ่ะเริ่มเลย
วันนี้เอาวันนี้ คิวกับคุณแม่ก็มาร่วมดูด้วยนะครับเอายืนคู่คุณแม่ได้คิว
ห้าลูก
มาวันนี้ครับ
ทำเวลาได้เท่าไหร่
โอ้โหคิวคุณแม่ก็มาร่วมดูแทนเนี่ยเพื่อนเขานะครับ อ่ะ เดินผ่านเข้าไปตรงนี้ไปยืนข้างแล้ว ยืนข้างไปยืนข้างเดี๋ยวถ่ายนะคิวยืนข้างเดี๋ยวถ่าย เออ เออเออ
พี่เสื้อแดงถ่ายรูปหน่อยพี่เสื้อแดง
เออไปอยู่พี่ข้างๆพี่
อยู่ใกล้ๆพี่เขาสิลูก
ไปยืนใกล้พี่เออเดี๋ยวลุงถ่ายให้อือหือ
เออ
อือหือ
หนูเข้าไปด้วย
อ่า เห็นไหม โอ้สุดยอดขอบคุณครับ
โอ้ยยังไม่ถ่ายเลยยังไม่ถ่าย
อ่า โอเค เรียบร้อย โอ้โห
แรงๆหน่อยลูกแรงๆหน่อยเต็มเต็มข้อเลย